แม่ ผมกลับมาแล้ว มันเป็นอย่างที่แม่พูด ผมพบเกาะที่แม่บอกเกี่ยวกับปรมาจารย์ที่รักษาผมจากโรคให้หายได้ และผมได้เรียนรู้จากอาจารย์เท่าที่ทำได้แล้ว พักผ่อนให้สงบนะแม่ เสี่ยวตง เป็นหลายปีแล้วที่ฉันรอหัวใจของเธอกลับมาหาฉันที่เหมือนดวงจันทร์หมุนรอบดวงอาทิตย์ รับรักฉันเถอะ เชงจิงเฟย ได้โปรดเถอะอย่ามากวนฉันอีกต่อไปเลย ฉันมีคนที่ฉันชอบมานานแล้ว กรุณาไปหาคนอื่นเถอะ คุณกับฉันไม่มีทางอยู่ด้วยกันได้หรอก อย่าโกหกฉันเลย ฉันรู้ว่าคนที่เธอชอบไม่มีอยู่จริง เธอกับฉันรู้จักกันมานานหลายปีแล้ว ไหนล่ะคนที่เธอบอก หืม ยอมรับความรู้สึกของฉันได้แล้ว เสี่ยวตง เอ๊ะ หืม พี่ใหญ่กลับมาแล้ว พี่ใหญ่จำหนูได้ไหม เสี่ยวตงไง เสี่ยวตงงั้นเหรอ โตขึ้นแล้วน่ารักไม่เบาเลยนะเราเนี่ย พี่ใหญ่หายไปตั้ง5 ปี หนูก็ต้องโตขึ้นเป็นธรรมดาอยู่แล้ว เสี่ยวตง นี่งั้นเหรอแฟนของเธอที่เขาล่ำลือกัน ถ้าหากมีใครแกล้งเป็นแฟนของเธอ อย่างน้อยๆก็เอาคนที่ดูดีกว่านี้ไม่ได้เหรอ ทำไมเธอถึงจ้างคนที่มาจากสลัมแบบนี้มากันนะ เสี่ยวตง เธอทำให้ฉันผิดหวังมากเลย ฉันคิดว่าเธอเป็นคนดีซะอีก เธอจะใช้ชีวิตแบบนี้เพื่อหลอกฉันงั้นเหรอ เสี่ยวตง เธอมากับหมาตัวนี้เหรอ เสียงที่ฉันได้ยิน มีแต่เสียงเห่ามาจากเขา น่ารำคาญชะมัด คือ เขาเป็นคนที่น่ารำคาญมากๆ เขาสะกดรอยตาม และติดตามหนูไปทุกที่เลย บางครั้งหนูก็หายใจไม่ออกที่อยู่กับเขา และตอนนี้เขายังบังคับให้หนูเป็นแฟนของเขาอีก นี่แกมาว่าฉันแบบนี้ได้ยังไง ฉันน่ารำคาญเหรอ และไอ้นี่มันเป็นใครกล้าพูดกับฉันแบบนี้ได้ ยังไงแกก็ไม่เคยตายงั้นเหรอ ฉันสามารถฆ่าแกตอนนี้ก็ได้ พี่ใหญ่ ชายคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดา พี่ใหญ่รู้อะไรไหม ไม่เป็นไร เสี่ยวตง อะไร มาขอความเมตตางั้นเหรอ กลัวว่าฉันจะฆ่าแก จะดีกว่าถ้า หืม อ๋อ นี่แก ตบฉัน สงสัยแอดลืมแปล งั้นก็ขอข้ามไปเลยก็แล้วกันนะครับ โอ้โอ เด็กดี ไม่ต้องตะโกนนะ แก จำไว้ให้ดี พี่ใหญ่ ทำถึงขนาดนั้นเลยเหรอ เขาคนนั้นมีอิทธิพลและรวยมาก เขาอาศัยอยู่ในเมืองใกล้ริมชายหาด หนูได้ยินมาว่าครอบครัวของเขาน่าสงสัยด้วย ถ้าเขากลับมา เขาต้องไล่พี่ใหญ่ออกจากเมืองแน่ โอ้ ไม่ต้องกังวลหรอก ไม่มีใครบังคับให้พี่ออกจากเมืองนี้ได้ ถึงพวกมันจะต้องการก็เถอะ พี่ใหญ่หลินชิว หายไปไหนมาตั้งหลายปีคะ หนูเป็นห่วงพี่มากๆเลย ตอนยังเป็นเด็กเรายังจำเรื่องที่แม่เคยเล่าเกาะในตำนานได้ไหม ไฮแลนด์เหรอ พี่ใหญ่หมายถึงเกาะในตำนานของเทพเจ้าที่อาศัยอยู่งั้นเหรอ ใช่ นั่นคือเกาะในตำนาน ฉันอยู่และพี่ก็ฝึกฝนอยู่ที่นั่นมา5 ปีแล้ว แล้วก็พบกับพระเจ้า ได้รักษาโรคของพี่ และตอนนี้ฉันกลับมาแล้ว พี่ใหญ่ หนูไม่ใช่เด็กๆเมื่อ5 ปีที่แล้วนะ หนูไม่ใช่เด็กๆที่จะมาเชื่อคำโกหกง่ายๆแบบนี้ ถ้าพี่ใหญ่ไม่บอกหนูแล้วก็ หืม เออ พี่ได้พบกับเทพเจ้า บางทีเธออาจจะเรียกเทพก็ได้ เขารักษาโรคให้พี่ด้วย พี่พูดขนาดนี้แล้วจะไม่เชื่อพี่อีกเหรอ เออ ไม่ว่าเขาจะเป็นหมอที่ไหน ดูเหมือนเขาจะเป็นคนดี หนูขอไปเจอเขาได้ไหม หนูอยากขอบคุณเขาที่ช่วยพี่ เขาตายแล้ว งือ ทำไมคนดีๆแบบเขาถึงได้ตายเร็วจัง เขาตายได้ยังไงหรอ หมอเหรอ เทพเจ้าเหรอ ไม่มีคนแบบนี้หรอก ฉันแต่งขึ้นมาทั้งหมด เธอจะพบเขาได้ยังไง ฮ่าฮ่าฮ่า แม่คะ พี่ใหญ่หลินชิวกลับมาแล้วนะคะ เขาจะไม่ป่วยเหมือนตอนที่เป็นเด็กอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เขาแข็งแกร่งมาก แม้แต่เชนจิงเฟยคนนั้นยังทำอะไรพี่ใหญ่ไม่ได้เลย พักผ่อนให้สงบนะคะ เสี่ยวตง หลังจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าโดนปิด เธอไปอยู่ที่ไหนเหรอ ในตอนนั้นหนูได้รับการอุปถัมภ์จากครอบครัวหนึ่ง ซึ่งเป็นอาสาสมัครรับเลี้ยง สำหรับหนูมันเป็นคู่รักวัยชราที่พาหนูกลับบ้านด้วยความใจดีของพวกเขา และตอนนี้หนูก็อยู่กับพวกเขาน่ะ งั้นเหรอ ดีใจที่พี่ได้ยินแบบนั้นนะ หนูสามารถพาพี่ใหญ่ไปหาพวกเขาได้นะ พวกเขาเป็นคนที่ดีมากๆ หากพวกเขารู้ว่าพี่ใหญ่เป็นใคร หนูมั่นใจว่าพวกเขาจะชอบพี่ใหญ่มากแน่ๆ โอเค งั้นพวกเราก็ไปเยี่ยมพวกเขากันดีไหม เสี่ยวตง ตอนนี้พวกเขาอยู่ที่นี่ใช่ไหม ก็ใช่นะสิ ตามหนูมาสิคะ เสี่ยวตง เธอไปอยู่ที่ไหน คุณเซนชวนเธอ แต่เธอก็ไม่ไปกับเขา ไม่เพียงแค่นั้น เธอก็ไปคบกับไอ้นักเลงหัวไม้ ให้ไปหักมือของเขา รองประธานเซนโทรหาฉัน ในที่ประชุมเมื่อเช้านี้ จะให้ฉันแก้ไขปัญหานี้ได้ยังไง บอกฉันสิ ฉันจะเอาหน้าไปทำงานที่บริษัทได้ยังไง นี่มันช่างตลกจริงๆ เขาเป็นเพียงแค่เด็ก เรื่องความรักมันบังคับกันไม่ได้หรอก คุณจะบ่นให้ฉันฟังเพื่อ ข้างในอาจจะเป็นลุงชุน ลุงทำงานภาคใต้ให้พ่อของเชนจิงเฟยน่ะ และพยายามผลักดันความรักของเชนจิงเฟยกับหนูมาตลอด หนูว่าเราลืมเรื่องนี้กันเถอะ แล้วเข้าไปหาลุงชุนกัน ผู้หญิงคนนั้นต้องตายให้ฉัน ได้ยินไหม ตาย ฉันต้องการที่เธอออกไปจากบ้านหลังนี้ซะ อยู่หลังพี่ไว้ พี่จะเข้าไปดูหน่อย หืม เสี่ยวตง แกกลับมาบ้านได้ยังไง ฉันเห็นว่าแกเอานักเลงหัวไม้มาด้วย ยายผู้หญิงไร้ยางอาย หลังจากเรื่องทั้งหมด ฉันจะจัดการกับแกซะ